สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ ในเย็นวันศุกร์เนาะ สวัสดีพิงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
เย้
กลางเดือนกลางเดือนกันยายนแล้ว โอ้เร็วมาก ก็
กันยายน
ใช่ ก็สำหรับวันนี้เนาะพิงค์จะมาแนะนำหนังสือ spoil หนังสือเล่มนึงใช่ไหม วันนี้เป็นหนังสือเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เป็นหนังสือที่บังเอิญไปเดินหอศิลป์แล้วก็ ดันเข้าไปในบุ๊กโมบี้แล้วก็เจอเล่มนี้ซึ่งไม่ค่อยเห็นที่ร้านหนังสือที่อื่นก็เลยซื้อมา
อืม ก็คือชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรเอ่ย
ชื่อว่าหนึ่งนับวันนิรันดรของคุณกิติศักดิ์คงคาค่ะ
อืม คือถ้าใครเป็นสายลงทุนน่าจะชื่อคุณคุณแหละ
ใช่เขาไม่คุ้นเลยเว้ยคือเขาก็ตามจริงๆคือเป็นเจ้าเดียวกับลงทุนศาสตร์นะคะ
อ้าวเหรอ
<laughs> แล้วเขาก็คุ้นแค่ชื่อนักเขียนแล้วเขาก็แบบเอ๊ะเอามันคนเดียวกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่เคยรู้ว่าลงทุนศาสตร์อะเขาคือชื่ออะไรไง
คือเขาอะมันจะมีช่วงที่ลงทุนศาสตร์กับลงทุนแมนมันทำพร้อมๆกันแล้วเขาสับสนกับชีวิตมากแต่เขารู้ว่าลงทุนศาสตร์จะเป็นคนทำแบบเป็นคนคนนึงอ่ะพี่คนนี้แหละแต่ว่าถ้าลงทุนแมนมันมันจะเป็นแบบอีกแนวไม่เหมือนกันแต่มันดันชื่อลงทุนเหมือนกัน
เออว่ะใช่ อืม
<laughs> เออ
<laughs>
นั่นแหละพิง
เออเขาก็ตามอยู่นะคะของนักทุนศาสตร์คือต้องเท้าความประวัตินักเขียนนิดนึงเพราะว่าแบบแบบเอ้ยแบบอ่านแล้วก็เฮ้ยว่าคือเป็นพวกประมาณพวกเดียวกันคือประมาณว่าเป็นคุณกีศักดิ์คงคานะคะก็จะเป็นประวัตินักเขียนคือจบปตรีนะคะจากคณะเภสัชศาสตร์มหิดลนะคะก็มีงานเขียนมาเป็นสามนามปากกานะคะก็เป็นกีศักดิ์คงคานี่แหละเป็นวรรณกรรมทั่วไปแล้วก็
เออ
เอ่อนามปากกานายพินต้านวนิยายสำหรับวัยรุ่นแล้วก็ลงทุนศาสตร์สารคดีด้านการเงินการลงทุนค่ะ
อืม
จริงๆเอ่อผลงานสำคัญนะคะก็จะเป็นก่อนหน้านี้เป็นเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นที่ที่ทำเป็นละครช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เผื่อเพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะส่วน
อืม
อันนี้หนึ่งนับวันนิรันดรนะคะก็เคยได้รางวัล Major Writer Contest นะคะมาประมาณ สี่ห้า ปีมาแล้วค่ะแต่ว่าเล่มนี้ก็คือเขาเอามา rewrite ใหม่
อืมแสดงว่าพี่เขาเขียนน่าจะหลายหลายปีก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนั้นน่ะเขียนไปประกวดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เอามาเอามาเขียนใหม่คือตอนที่อ่านเขาว่าอ่านคำนำแล้วก็พี่เขาก็จะเขียนประมาณว่าแบบ
อืม
เขาค่อนข้างจะเคี่ยวเข็นอันเนี้ยคือเขียนแล้วเลิกเขียนแล้วเลิกเขียนเพราะว่ารู้สึกว่างานมันไม่เป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบก็เลยทำใจออกมาตีพิมพ์ไม่ได้แล้วมันก็เลยมีคนรอบข้างแบบประมาณว่าจะตีพิมพ์ก็ตีพิมพ์เถอะไม่ต้องไปหมกมุ่นกับมันละตีพิมพ์ไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ต้องตีไปเลยจะได้จบจบไปไม่ต้องหมกมุ่นกับงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยเออ เขาก็เลยแบบเออเอากลับมาตีใหม่จนได้เป็นเล่มนี้มานะคะจริงๆ
อ่า อืม
เพิ่งตีพิมพ์ตอนปีหกห้าเองธันวาหกห้าพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะคะ
อ๋อโอเคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ่ะโอเคขอสองบรรทัดคือเป็นราคาประมาณสองร้อยแปดสิบบาทก็ประมาณสองร้อยกว่าหน้านะคะแล้วก็เอ่อสำนักพิมพ์จะไม่ค่อยได้ยินชื่อจะเป็นสำนักพิมพ์หนึ่งสามสามห้าเจ็ดอันนี้นะคะก็เป็นสำนักพิมพ์น่าจะเป็นทางเลือกนะคะแต่จะจำหน่ายโดยบริษัทเคล็ดไทยค่ะโอเคไป
อืม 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 อืม
spoil
เรื่องเออ
คือเขาอะ เขาดึงดูดดึงดูดจากปกมันแล้วก็ชื่อซึ่งมันเป็นชื่อที่แบบว้าวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ให้น่าค้นหาคือชื่อหนึ่งนับวันนิรันดรมันก็ฟังดูแบบเอ้ยจะเป็นนิยายหวานหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ใช่ปะจะฟังแล้วดูนึกว่าอะไรปกมันก็ดูแบบพิศวงหน่อยๆเนาะ
อืม คือรู้สึกว่าชื่อคือนิยายเล่มหนึ่ง <laughs> หน้าปกก็
<laughs> เออประมาณนั้น
อืม ไม่รู้ว่าต้องอ่านไอ้ที่มันโปรยข้างหลังอ่ะเดาจากชื่อไม่ออก
ใช่ อ่านคำโปรยข้างหลังก็ก็มาอ่านจริงๆก็คือแบบเอ๊ะมันแบบฉวัดเฉวียนแบบว่าเอ้ยไม่ไม่เหมือนที่คาดคิดคือข้างหลังเขาก็จะโปรยประมาณว่าเออหลังจากที่มีพ่อบ้านคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นชีวิตเพียงขวัญก็ไม่เคยเหมือนเดิมเธอค้นพบวัตถุแปลกหน้าวันละหนึ่งชิ้นวันละหนึ่งครั้งแถมพ่อบ้านที่ว่าก็เรียนจบปริญญาเอกด้านฟิสิกส์จักรวาลมาจากอังกฤษแล้วก็พูดถึงทฤษฎีการข้ามเวลาแปลกประหลาดให้ฟังเสมอ
อืม อืม
เธอไม่มีข้อสันนิษฐานใดอื่นเลย นอกจากเขานั่นแหละที่เดินทางย้อนเวลามาจากอนาคต และเธอจะต้องทำทุกวิถีทางให้เขาพาเธอกลับไปด้วย เธอไม่อยากอยู่ในกรงขังที่มีชื่อว่าบ้านแห่งนี้อีกต่อไปคือ ต้องสโคปให้ฟังคร่าวๆว่าเปิดตัวมาเนี่ยเอ่อคุณเพียงขวัญที่เป็นนางเอกของเรื่องนะคะก็มีความรู้สึกว่าฉันตื่นเช้ามาเหมือนบาร์บี้นึกถึงแบบฉันตื่นมาอีกแล้วแล้วฉันก็อยู่ในโลกใบเดิมก็คือบ้านหลังนี้ที่พ่อแม่ของฉันให้ฉันอยู่คนเดียวแล้วก็ทิ้งฉันไว้
อืม
กับเอ่อเหล่าคนใช้แล้วก็แบบคนขับรถคนดูแลบ้านอะไรอย่างนี้เหมือนเป็นชีวิตคุณหนู
อืม อืม
ลองจินตนาการใช่ปะแล้วทีนี้มันหนังสือก็นำพาไปว่าวันเนี้ยที่คุณเพียงขวัญน่ะลงมากินข้าวตอนเช้าอ่ะก็เจอกับ พ่อบ้านคนใหม่ที่เธอไม่คุ้นหน้าซึ่งคนเนี้ยก็คือคุณตราวุธที่เป็นพระเอกของเรื่อง
อืม
ทีเนี้ยก็เกิดบทสนทนาขึ้นว่า อ้าวเป็นพ่อบ้านคนใหม่เหรอคะอะไรเงี้ยแล้วคุณตราวุธอะก็คือในหนังสือจะบรรยายถึงลักษณะท่าทางของคุณตราวุธในทุกๆครั้งที่คุณเพียงขวัญถามคำถามที่แบบ ทำให้เขาชงนน่ะแบบสีหน้าเขาจะบรรยายบรรยายว่าคุณตราวุธอะแสดงสีหน้าว่าชงนให้เห็นชัดเจนแต่ไม่รู้ว่าชงนเพราะอะไรทั้งที่มันเป็นคำถามที่แบบเจ้าบ้านแบบอยากจะชวนคุยอยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ทีเนี้ยตอนอ่านน่ะก็นึกว่ามันเป็นแค่บทสนทนาที่ว่าคุณตราวุธอะก็เหมือนกับคุยกับคุณเพียงขวัญว่าเหมือนคุณเพียงขวัญก็อยากรู้เนาะด้วยความที่นึกว่าตัวเองเป็นนกน้อยในกรงทองใช่ป่ะไม่ได้ไปไหนแล้วก็ในห้องหนังสือตัวเองก็จะเป็นชั้นหนังสือแบบหนังสือเยอะไปหมดก็มีเพื่อนเป็นหนังสือแล้วก็พอเจอคุณตราวุธเนี่ยก็เลยแบบอยากรู้ว่าเอ้ยทำไมคนจบปอเอกด็อกเตอร์ฟิสิกส์จักรวาลจากอังกฤษต้องมาแบบเป็นพ่อบ้าน
อืม อืม
เออ
อืมอืม
ก็เลยแบบว่าคุยแบบชวนคุยว่าเอ้ยฟิสิกส์คืออะไรเวลาจบฟิสิกส์เวลามาเป็นยังไงก็คุยความหมายเวลาคุยแบบจุดจุดหนึ่งคุยอะไรเงี้ยคือแบบฟิสิกส์เลยแหละที่เป็นการตบโต้ตอบกันเนาะเนื้อหาข้อความใดๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเออหนังสืออ่ะมันมันจะเหมือนกับว่าใช้คำที่ค่อนข้างจะ เป็นเขาใช้คำว่าคำที่คุณกิติศักดิ์คงคาใช้ในบางคำอ่ะมันเป็นคำที่เราจะไม่เจอในวรรณกรรมอื่นๆในยุคปัจจุบันแล้วอย่างเช่นคำที่มันค่อนข้างเก่าเหมือนแบบเอ่อขอบคือรั้วเสาอาคารโยกโยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างจะเก่าที่เราหาอ่านได้ยากในยุคนี้อะเนาะซึ่งมันเป็นคำที่ค่อนข้างสวยและอ่านแล้วก็ไม่รู้สึกว่าติดอะไรแต่ว่าการบรรยายก็ทำให้เรารู้สึกว่าตอนเขาอ่านอ่ะเขารู้สึกว่า
อืม
เออเหมือนคนที่อ่านแล้วคนบ้านหมุนอะนึกออกปะอารมณ์แบบว่า อ่านแล้วงงไปกับคุณเพียงขวัญเวลาบรรยายอะคือแล้วแบบตอนแรกอะอ่านไปประมาณครึ่งเล่มคือก็งงว่าเอ๊ะทำไมคุณเพียงขวัญถึงแบบว่าเออต้องคุยเรื่องเวลาสนใจเรื่องเวลาหรือว่าเออทำไมแต่ละบทที่แต่ละบทที่เป็นชื่อเนาะเขาก็จะตั้งชื่อต้องบอกว่าเอ่อแต่ละบทที่คุณกิตติศักดิ์เขียนอะชื่อ บทที่หนึ่งอ่ะจะชื่อข้างหลังภาพคือจะอ้างอิงมาจากนวนิยายหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่เป็นของไทยหมดเลยแต่ว่าอ้างอิงแค่ชื่อนะเนื้อหาจะไม่เหมือนกันแล้วตอนอ่านอ่ะจะรู้สึกว่าเอ่อตัวละครคุณเพียงขวัญที่แบบว่า พาเราไปในแต่ละบทอ่ะมันเหมือนเริ่มสถานที่ใหม่แล้วก็บรรยากาศใหม่อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยจะมี หิมะได้ยังไงแบบอยู่ดีฉันก็แบบลืมตาตื่นมาในบ้านที่แบบอยู่ท่ามกลางป่าแมกไม้หรือว่าบางบทก็จะเป็นแบบว่าชื่อแบบเออเป็นหิมะหน่อยๆหนาวๆหน่อยแล้วฉันอยู่ท่ามกลางหิมะหนาวอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางครั้งอ่านไปมาแล้วรู้สึกว่าแต่ละบทมันเหมือนตัดฉับสถานการณ์เขาเรียกว่าอะไรตัดฉับบรรยากาศรอบตัวให้มันไม่เชื่อมต่อกันตอนอ่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือมันถูกพลูปะวะแต่แบบพอมาเฉลยในช่วงกลางๆหลังๆอะว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับคุณเพียงขวัญอะก็เลยรู้สึกว่า เออหรือว่าตั้งใจเขียนให้รู้สึกแบบนั้นไปกับตัวละครเออแต่ว่าก่อนจะไปถึงว่าเออเฉลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะมี
อืม
spoil แต่ว่าคืออยากจะเล่าว่าตอนแรกอะคุณเพียงฝันกับคุณเพียงขวัญกับคุณตราวุธอะคุยกันเกี่ยวกับเวลานะเหมือนเขาบิวเราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเวลาทำให้เรารู้สึกว่าคุณเพียงขวัญอะก็ชวนคุยไปถึงว่าคนเราอะสามารถที่จะเอ่อเดินทางไปยังอดีตได้ไหมหรือว่าเอ่อคุณตราวุธเนี่ยมาจากโลกอนาคตหรือเปล่าคือการคุยกันระหว่างเรื่องของเวลาเนี่ยมันทำให้คุณเพียงขวัญอะคิดไปว่าคุณตราวุธเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบเป็นคนแปลกหน้าที่มาพร้อมกับตอนเช้าสิ่งที่สิ่งที่คุณเพียงขวัญเห็นว่ามันแปลกไปจากเดิมคือตอนเช้าอ่ะจะมีสิ่งของสิ่งหนึ่งในห้องของเธอที่แปลกไปอย่างเช่น วันแรกจะเจอดอกไม้ ที่ไม่เคยอยู่ในในห้องเลยเป็นดอกไม้พลาสติก แล้วก็เลยคิดว่า ไอสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี้ยมันมาพร้อมกับคุณตราวุธตั้งแต่วันแรกก็คือพอตื่นมาห้องก็ปิดสนิทนะหน้าต่างก็แบบมันไม่มีการเชื่อมต่อจากชั้นอื่นที่สามารถที่จะปีนได้อะไรเงี้ยนางก็เลยคิดว่า ใครเป็นคนเอาดอกไม้พลาสติกมาวางในห้องนางทั้งที่แบบมันดูไม่มีใครจะเข้ามาได้เลยนอกจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบ้านคือพ่อบ้านคนใหม่ที่ชื่อตราวุธนางก็เลยรู้สึกว่าต้องมีอะไรสักอย่างจากคุณตราวุธนี่แหละเป็นแบบเหมือนผู้ต้องสงสัยอ่ะมันก็เลยทำให้แบบเพียงขวัญพยายามจะคุยกับตราวุธทุกครั้งที่เจอหน้าแล้วก็เหมือนซอกแซกซอกแซกถามไปเรื่อยๆแต่เรื่องที่คุยกันเข้าไปพ้นเรื่องของเวลาฟิสิกส์อะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าเออแสงมันแบบอะไรนะความการเดินทางของเวลาเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งไหมที่แบบทำให้เราสามารถย้อนอดีตกลับไปได้แล้วมันก็จะมีวันหนึ่งที่เพียงขวัญอะตื่นมาพร้อมกับของสิ่งแปลกใหม่ในห้องอีกหนึ่งอย่างคือสมุดปริศนาเว้ย ซึ่งคล้ายๆไดอารี่แล้วเพียงขวัญก็เลยรู้สึกว่าหลังจากที่อ่านไดอารี่อ่ะ หนึ่งหน้าเขาเรียกว่าอะไรข้างในจะเป็นเหมือนไดอารี่บันทึกบันวันที่แล้วก็วันเวลาเท่าไหร่แล้วก็เขียนเนื้อหาใช่ปะ หน้าแรกๆอ่ะก็จะเป็นประมาณว่า ในวัยเด็กก็คือนางก็จะเขียนประมาณว่าแม่เป็นคนให้สมุดเล่มนี้มาให้ฉันจดบันทึกอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องของคนที่ชื่อเอ่อชื่ออะไรนะชุดาซึ่งนางอ่ะไม่รู้จักแล้วนางก็คิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วนางก็เลยอ่านแล้วทำให้แบบเกิดนิมิตขึ้นเว้ยตอนที่แบบอ่านบทแรกแล้วก็นอนใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ในย้อนอดีตกลับไปแล้วก็ไปอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านสวนนกร้องที่มีคุณชื่อชุดาเนี่ยคุณช่อหรือชุดาเนี่ย ครูเออเขาอยู่แล้วตัวเองอ่ะไปเป็นคนนี้ว่าไปเป็นเด็กไปเป็นเด็กที่ชื่อชุดา แล้วทีนี้ในความรู้สึกคือเหมือนกับพอนึกว่าตัวเองย้อนอดีตกลับไปเหมือนแม่หญิงการะเกดอะนึกออกปะแล้วเหมือนตัวเองอะเป็นเด็กคนนั้นแล้วก็แบบพยายามแบบหลบซ่อนหรือว่าจะมองหาอะไรมันก็จะเห็นเป็นภาพเบลอไปหมดในสิ่งที่แล้วก็คิดไปเองว่าหรือว่าเวลาเป็นสิ่งที่กำหนดว่าเราจะต้องรู้อะไรไม่รู้อะไรเวลาเราเกิดนิมิตขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วมันก็เกิดการนิมิตย้อนไปอ่ะหลายรอบมากเลยซึ่งย้อนครั้งแรกอ่ะเป็นย้อนกลับไปที่บ้านคุณชุดาเนี่ยตอนที่เขายังเป็นเด็กมากๆแล้วก็เออเป็นเด็กเล่นเด็กเล็กๆมากๆที่แบบอยู่ในห้องแล้วมันมีพี่สาวสองคนที่ค่อนข้างจะโตกว่านิดนึงแล้วก็ได้ยินบทสนทนาระหว่างแม่กับพี่สาวสองคนแต่ไม่เคยเห็นหน้าแม่ แล้วตัวเองอ่ะเป็นเด็กที่อยู่ในห้องเป็นคุณชุดาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องอะไรเงี้ยตอนนั้นคือครั้งแรกองค์แรกที่เขาแบบสัมผัสได้ว่าเขาอะย้อนอดีตได้ แล้วเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องเร่งอ่านหนังสือไดอารี่เล่มนั้นเพื่อที่จะรู้ว่าคุณชุดาเนี่ยเป็นใครอะไรเงี้ยมันทำให้อยากรู้ว่าเพราะว่าคนที่ไม่เคยออกไปออกไปเจออะไรเขาคิดว่าเขาเป็นนกน้อยในกรงทองใช่ปะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเขาได้ย้อนอดีตได้ว่ะหรือว่าแบบสักวันการย้อนอดีตหรือว่าการไปสู่อนาคตจะทำให้เขาหลุดพ้นจากบ้านหลังนี้ที่แบบเขาจะต้องจมอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องแบบเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรนอกจากนอกจากอยู่ในบ้านแล้วให้คนอื่นรับใช้เขาอยากเรียนต่อก็เรียนไม่ได้จบสูงๆเหมือนพระเอกก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเออเขาก็เลยแบบมีความฝันเว้ยพอแบบไปกลับไปมาไปไปมามาได้จากอดีตอะเขาก็รู้สึกโลภเว้ยแล้วก็พยายามที่จะอ่านไดอารี่เล่มเนี้ยจนกว่าจะจบรีบๆอ่านที่จบอะไรเงี้ย แล้วทุกครั้งแล้วครั้งที่สองก็คือเขาก็ย้อนกลับไปในวัยที่คุณชุดาเนี่ยอยู่ประมาณมัธยมแล้วก็อยู่มัธยมก็คือเหมือนกับว่าคราวเนี้ยพยายามจะเก็บข้อมูลละว่าคุณชุดาเนี่ยเขาแบบเออมีเพื่อนหรือว่าแบบตอนนี้มันพศอะไรอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบอยากรู้อ่ะก็พยายามถามเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบบอกว่าวันนี้เธอแปลกๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็พอแบบคุยไปคุยมาสักพักก็กลับมาสู่โลกปัจจุบันอีก อุ้ยขอโทษค่ะ แล้วก็เออพอพออ่านไปสักพักหนึงใช่ไหมก็เป็นยุคที่แบบว่าเริ่มเริ่มอ่านเกือบหมดแล้วแล้วก็รู้ว่าคุณชุดาแต่งงานในวัยสามสิบปี แต่งงานก็คือสมัยก่อนอ่ะในไดอารี่มันก็จะเขียนว่าสมัยก่อนอ่ะพ่อแม่ก็จะคิดว่าเด็กอ่ะควรจะแต่งงานตั้งแต่อายุสิบกว่าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสิบหกยี่สิบพ่อแม่ก็เริ่มบอกแล้วว่า
อืมแสดงว่าแสดงว่าเรื่องเรื่องเนี้ย
เนี่ยพี่สาวสองคนแต่ง
setting มันเป็นเหมือนแบบ setting คือเป็นอดีตไหมถ้าแต่งงานสิบกว่าๆแสดงว่าต้องเป็นยุคแบบสมมติของไทยก็อาจจะแบบรัชกาลเก่าๆหน่อยอะหรือเปล่า
ใช่ ใช่มันก็ใช่มันก็จะเป็นแนวแนวแบบเอ่อการเมืองสมัยก่อนนะมันก็จะเขียนในไดอารี่ด้วยเป็นชื่อคนการเมืองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เอ่อเพียงขวัญอะคิดว่าตัวเองย้อนอดีตได้แล้วก็เลยคิดว่าแล้วทำไมฉันต้องมาเป็นคุณชุดาด้วยวะอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันอ่านไปจนถึงอ่าไอในไดอารี่มันก็เขียนว่าพอฉันอายุแบบสิบกว่าฉันก็แบบเลี่ยงขอเลี่ยงพ่อแม่ไปแล้วก็ขอเรียนต่อสอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นนะเป็นแฟนกับเออเป็นแฟนกับผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วเป็นแบบความรักของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็พอเรียนจบอ่ะเขาก็แบบคิดว่าผู้ชายอ่ะก็จะไปต่อด็อกเตอร์แล้วก็เลยบอกพ่อว่าเนี่ยเป็นแฟนกันพ่อก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวให้เรียนจบด็อกเตอร์กลับมาแล้วก็ค่อยแต่งงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนกับแบบเปิดเผยเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแหละกับน้องคนสุดท้องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอผู้ชายกลับมาตอนสามสิบก็แต่งงานแล้วมันจบที่ว่าสามสิบแบบแต่งงานแล้วมันก็มีการเขียนว่า
อืม
แฟนอะ จบฟิสิกส์ ปอเอกฟิสิกส์ด้านเวลาที่อังกฤษกลับมาแล้วมันทำให้เพียงขวัญน่ะนึกถึงว่าพ่อบ้านฉันน่ะมันเริ่มปะติดปะต่อเพราะว่าตอนแรกมันคิดว่าไออุปกรณ์วัสดุปริศนาที่มาอยู่ในห้องมันชิ้นวันละชิ้นน่ะที่โผล่มาในห้องนอนน่ะ
อืม
มันมาพร้อมกับการปรากฏตัวของตราวุธเว้ยแล้วตราวุธอ่ะ ก็ดันเรียนจบฟิสิกส์เวลาจากอังกฤษมาเหมือนกัน มันก็เลยคิดว่าคือวันนั้นก็จะเป็นวันที่มันรู้สึกว่า มันน้อยใจจากความคาดหวังคือเขารู้สึกว่าเพียงขวัญน่าจะมีความรู้สึกลึกๆกับตราวุธตลอดเวลาที่เขาคุยกันประมาณห้าหกบทแรกเนาะว่าแบบรู้สึกว่าคนเนี้ยแบบผูกพันแล้วก็แบบมีความรู้สึกบางอย่างจนทำให้วันนั้นที่เขาอ่านไดอารี่ตอนอายุสามสิบเจอว่า เอ่อตราวุธน่าจะเป็นคนรักของคนเนี้ยคนรักของคุณชุดาเนี่ย มันก็เลยเกิดอาการหงุดหงิดงุนง่านว่าแบบน้อยใจคล้ายๆหึงอ่ะแบบประมาณว่าฉันคงหมดโอกาสที่จะกลับไปสู่อนาคตกับคุณตราวุธซึ่งเป็นความหวังที่ว่าฉันจะได้หลุดพ้นจากบ้านนี้คือมันยังฝังใจว่า ตราวุธมาจากโลกอนาคตทางที่ตอนแรกก็คือตราวุธก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่โลกอนาคตนะแต่ตนน่ะมาจากอังกฤษเพราะว่าตนเพิ่งเรียนจบปอเอกกลับมาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเกิดความแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเงี้ยพออายุสามสิบอะ มันก็เลยฟุดฟ้าจะออกจากบ้านด้วยตัวของมันเองเพราะสุดท้ายมันรู้สึกว่าคุณตราวุธที่ฉันคาดหวังว่าจะให้เป็นเอ่อให้เป็นที่พึ่งของฉันที่จะพาฉันออกไปจากที่เนี่ยก็แบบกลายเป็นฉันต้องพึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยเป็นฉากที่แบบว่าเพียงขวัญน่ะหนีออกจากบ้านแล้วก็แบบจนแบบหนีเข้าป่าเลยนะในในบทในหนังสือก็คืออ่านแล้วแบบสับสนงงๆไปกับตัวละครว่าเข้าป่าหนีต้องหนีให้รอดเหมือนคนที่ไม่เคยออกจากบ้านไปไหนอะเนาะแบบประมาณว่าปีนเขาเข้าป่าจนเจอบ้านร้างใดๆก็ตามเจอคนที่แบบเจอบ้านร้างผัวเมียที่แบบมาช่วยไว้แล้วก็ตัวเองไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบได้ยินเขาคุยโทรศัพท์แจ้งตำรวจว่าเนี่ยเจอแล้วนะคะให้มารับได้เลยที่นี่แล้วนางก็เลยตัดสินใจหนีต่อไปโดยที่แบบไม่จะกลับไม่กลับไปบ้านนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยจนมันเป็นฉากที่ว่านางอะก็ไปเจอบ้านกระท่อมหลังหนึ่งที่แบบนางก็แบบเข้าไปหลบฝนแล้วก็หลบหนาว แล้วก็ด้วยความที่นางคิดว่านางละเมอเว้ยแล้วก็เห็นตราวุธเนี่ยมากอดให้ความอบอุ่นนางก็เลยแบบคิดว่าเออฝันนี้มันดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็พอตื่นมาตอนเช้าอะตำรวจก็ยืนล้อมรอบนางแล้วก็พานางกลับบ้านก็กลายเป็นว่าสุดท้ายนางก็กลับมาสู่กรงตามเดิมก็คือหนีไม่สำเร็จ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของตราวุธที่จะบอกว่า ถ้าจะหนีจากบ้านถ้าจะหนีออกจากบ้านอะขอร้องว่าอย่าหนีออกไปอีกเลยแล้วถ้าสงสัยอะไรให้ถาให้ถามนางทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าพอเพียงขวัญน่ะคุยกับตาวุธจริงๆอ่ะตาวุธก็เลยพาเพียงขวัญอ่ะลงไปในบ้านลงไปในบ้านชั้นล่างแล้วก็ที่มันล็อกล็อกกุญแจเนาะแล้วก็แบบพาเข้าไปดู ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะ ในห้องเนี้ยมันมีความลับบางอย่างนะก็คือข้างในอ่ะจะเป็นเหมือนห้องหอห้องหนึ่งเลยที่ไม่ถูกเปิดเผยอ่ะซึ่งเพียงขวัญไม่เคยเห็น แล้ว มันก็มีรูปแต่งงานของเพียงขวัญและตราวุธอยู่ด้วยกัน นึกออกปะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้คือก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปว่าก่อนที่เพียงขวัญจะเปิดใจคุยกับตราวุธหลังจากที่หนีกลับมาแล้วโดนจับให้อยู่ในห้องเหมือนเดิมอ่ะมันอ่ะเห็นกระดาษโน้ตในกล่องยาที่มันไปซื้อเองอ่ะซึ่งเป็นโดเนเพซิลแล้วเขาเขียนข้อบ่งใช้ว่า โรคความจำเสื่อมรักษาโรคความจำเสื่อม
อัลไซเมอร์
อืมทีนี้มันเลยทีนี้มันเลยเอะใจว่าเอ๊ะ นี่เป็นยาที่ฉันกินเหรอแล้วก็มันก็เลยไปเค้นกับศาสตราวุธกับตราวุธว่า ทำไมฉันต้องกินยาชนิดนี้ฉันเป็นอะไรกันแน่จนเลยไปที่มาว่าตราวุธก็เลยพาลงไปชั้นล่างแล้วก็ไปเจอห้องที่แบบเก็บความทรงจำทุกอย่างระหว่างตราวุธกับเพียงขวัญไว้อันนี้คือ spoil จนจะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังคือแบบถ้าอ่านเองไปอ่านเองก็คือแบบว่า
<laughs>
spoil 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 แล้วก็คือแบบประมาณว่าพอมันเห็นของในห้องอ่ะมันก็เกิดการคุยกันว่า ทำไมตาวุธจะต้อง คุยเรื่องเวลาให้เพียงขวัญเข้าใจผิดมาตลอดว่าตัวเองมาจากอนาคตหรือว่าเพียงขวัญสามารถที่จะย้อนกลับไปได้นึกออกปะตาวุธก็บอกว่าจริงๆวิธีการรักษาคนที่เป็นอัลไซเมอร์คือการที่แบบคุยในเรื่อง เรื่องหลังสุดก่อนที่เขาจะความจำเสื่อมอะแบบคุยในเรื่องที่เขาแบบ enjoy อะว่าแบบทำให้จะทำให้เขากลับมาจำได้มากขึ้นโดยเรื่องล่าสุดที่เขาคุยกันก็คือตอนที่ เพียงขวัญอะตามตราวุธไปทำ postdoc ที่อังกฤษแล้วทั้งคู่ก็คุยกันอย่างคุยกันอย่างถูกคอถึงแม้ว่าเพียงขวัญจะไม่ได้จบด้านฟิสิกส์กาลเวลาเนี่ยออกปะแล้วก็แบบมันทำให้การคุยกันแบบคุยกันแบบลึกซึ้งได้แล้วก็คุยกันอย่างเข้ากันได้ดีอ่ะก็เลยทำให้เป็นบทสนทนาที่เขาอ่ะหยิบขึ้นมาแบบคุยกับเพียงขวัญเผื่อเพียงขวัญอ่ะจะช่วยได้ช่วยให้ความจำกลับมาได้บ้างแล้วเขาอ่ะก็รู้สึกรู้สึกว้าวของการเขียนของคุณกิติศักดิ์กิติศักดิ์ตรงที่แบบว่า ตราวุธบอกเพียงขวัญว่า ข้าวของในห้องแต่ละชิ้นน่ะที่คุณเห็นว่ามันแปลกไปอ่ะเท่ากับว่าคุณลืมเรื่องเกี่ยวกับสิ่งนั้น นะไปหนึ่งเรื่องแล้ว แล้วคุณก็เหมือนกับว่าทีหลังคุณก็แบบมาย้อนกลับไปอ่ะการที่คุณแบบนึกว่าคุณเกิดนิมิตอ่ะมันคือการที่คุณจำได้เพิ่มอีกมาหนึ่งเรื่องเหมือนกับเป็นการทดแทนความจำความลืมเหมือนนกปะ สมมติว่าแบบไอ้สมุดไดอารี่เล่มเนี้ยลืมไปแล้วว่ามันเป็นของที่เราเคยจดเองใช่ปะแล้วทีเนี้ยเพียงขวัญก็เลยไปทดสอบโดยการที่เปิดหน้าสุดท้ายแล้วก็เขียนลงไปบนสมุดโน้ตนั้นเพื่อเทียบลายมือเว้ยว่าแบบฉันคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกในวัยสามสิบอะแล้วลายมือก็คือเหมือนกันเดะเลยกับคนที่บันทึกไดอารี่เล่มนี้นางก็เลยยืนยันได้ว่านางอะเป็นคนที่ความจำเสื่อม เออแล้วก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
นางอะอยากจำให้ได้ เพราะว่าแบบนางอะนางก็ถามว่าตอนเนี้ยจริงๆนางอายุเท่าไหร่เพราะในความทรงจำนางอะตอนนี้นางอายุยี่สิบห้า นางไม่ใช่อายุสามสิบแล้วนางก็ยังไม่แต่งงาน
อืม
แล้วทีนี้สัตวุธก็บอกว่าถ้าบอกแล้วก็
อืม
อย่าตกใจ อายุแปดสิบเอ็ด
อืม
แล้วก็เลยแบบเออตอนอ่านก็ว้าวแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ คนคนหนึ่งจะทุ่มเทเพื่อคนที่ตัวเองรักได้มากขนาดได้ยังไงซึ่งเพียงขวัญก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็เพียงขวัญก็เลยว่าฉันไม่อยากจะลืมคุณอีกแล้วฉันจะพยายามจำคุณให้ได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า วันนั้นน่ะสตาวุธอะก็ขอเพียงขวัญแต่งงานอีกรอบนึงแล้วก็ให้ใส่ชุดแต่งงานเพราะว่าอยากให้จำได้ทีนี้กลายเป็นว่า พอคืนนั้นน่ะเกิดเรื่องราวมากมายที่แบบเออทั้งคู่ก็คือกลับมารักกันรู้กันว่าเป็นคนรักแล้วก็กลับไปนอนรุ่งเช้าตื่นมาก็คือย้อนกลับไปบทที่หนึ่งใหม่ว่าแบบตื่นมาอ้าวคุณเป็นพ่อบ้านคนใหม่เหรอคะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบอ้าว
อ่า
เนี่ยคือแบบอ่านมาก็คือประมาณนี้นะคะก็คือประมาณว่าเอออ่านแล้วรู้สึกว่าบ้านหมุนไปด้วยตามนางเอก
ฟังแล้ว รู้สึกว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องหนึ่งไหมนะแต่อันนี้มันไม่ได้โรแมนติกแบบนี้อันนี้จะเป็นแนวแบบ
เออ
เหมือนกันเว้ยคือจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้เป็นของโนแลนนะชื่อว่ามีเมนโตมันจะเป็นหนังที่เปิดมามันจะแบบมันจะจำเรื่องเมื่อวานไม่ได้แล้วมันจะบันทึกทุกอย่างไว้ในตัวหมดเลยอะพี่ <laughs> แต่ว่าแต่แต่เรื่องนี้ไม่โรแมนติกแบบอันนี้ เออแต่อันนี้แบบเป็นเป็นเรื่องราวความรัก
เออใช่อันนี้จะมีฉากหวานตอนฉากสุดท้าย
เออ
ใช่ตอนแรกเคยนึกว่าจะหวานกว่านี้เว้ยแต่ว่าอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยว้าวดีแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจบทสนทนาที่แบบเออพูดถึงเกี่ยวกับฟิสิกส์กาลเวลาเนาะซึ่งแบบเราก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่เราอ่านตามมันก็พยายามจะเข้าใจมันแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งคือคำที่เขาแต่งอ่ะมันรู้สึกว่าหาอ่านยากแต่ว่ามันไม่มีตรงไหนสะดุดแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
รู้สึกว่าอ่านแล้วทำให้เราบ้านหมุนไปกับตัวละครอะรู้สึกว่าเออมันทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ยเขาเขียนมานี่คือพรูฟมาหรือยังแล้วก็ เออจริงๆมันมีเหตุการณ์มากกว่านี้อีกนะคะที่แบบว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานไปกับคุณเพียงขวัญเพราะว่า จำลองเหมือนเราอ่านไปแล้วเราเป็นอัลไซเมอร์ไปด้วยอ่ะแบบประมาณว่าโลกมันสับสนตลปัดไปหมดว่าฉันคือใครว่าฉันคือเพียงขวัญใช่ไหมหรือว่า เอออ่านไปแล้วแบบแต่ละบทที่มันเป็นชื่อของนวนิยายที่เอามาเขียนอ่ะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปซึ่งคุณผู้ฟังถ้าอ่านไปอ่านตามอ่ะอาจจะรู้สึกว่าจะเอ๊ะกับบรรยากาศรอบข้างไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะบรรยายบรรยายได้แบบแตกต่างในแต่ละบทจริงๆแล้วก็ออกเขารู้สึกว่าว้าวตรงตอนสุดท้ายที่แบบว่าอืมคุณตราวุธเนี่ยมาเฉลยว่าเป็นคู่รักเป็นคนหลักแล้วก็รู้สึกว่าแบบคนคนหนึงจะสามารถที่จะ ดูแลมาขนาดนี้โดยแบบวนลูปแบบเนี้ยมาได้ยังไง แล้วก็มันมีฉากหนึ่งที่เพียงขวัญอะรู้สึกว่า มีโจรเข้ามาในบ้าน แล้วก็พยายามที่จะหนีโจรคนนั้นออกจากบ้านด้วย โดยที่รู้สึกว่าตาวุธอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบตาวุธไปแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยแล้วนางก็หนีออกจากบ้านแต่จริงๆสองคนที่นางหนีอะคือพยาบาลที่มาดูแลนางอะแล้วนางก็จำไม่ได้คือเป็นโรคด้วยความที่เป็นโรคพอพอถึงจุดที่เขาคลี่คลายว่า เพียงขวัญอะเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็มีภาวะความจำเสื่อมร่วมด้วยล่าสุดอะก็ทำให้ เหมือนคนอ่านอ่ะปลดล็อกตามตัวละครไปด้วยโดยที่เราไม่ได้ถูก spoil มาตั้งแต่บทแรกๆเนาะแล้วก็มันก็จบโดยการที่แบบเราก็อึ้งอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าเพียงขวัญบอกว่าฉันจะไม่ลืมคุณแต่สุดท้ายฉันก็ลืมคุณอีกจนได้ก็คือวนใหม่เริ่มใหม่
เนาะอัลไซเมอร์
ซึ่ง
มีการแทรกยาโดนีพิซิล
ใช่ซึ่งก็ ใช่แล้วก็ก็เลยไม่รู้ว่าชื่อหนึ่งนับวันนิรันดรเนี่ยมันเป็นที่มาของ คำไหนใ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 นวรรณกรรมนะคะถ้าคุณพูด
นับหนึ่งตลอดไป นับหนึ่งทุกวันนับหนึ่งตลอดไป
เออ เอออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs>
เป็นไปได้
เราเราก็อาจจะงงๆไปกับเราแต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังอ่านจริง
ไม่งงเข้าใจคอนเซปต์ คอนเซปต์หนังความจำเสื่อมจากอารมณ์นี้เว้ยเข้าใจ <laughs> เออ
ๆเออใช่ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออว้าวดีนะเพราะว่าปกติถ้าแบบเลือกอ่านเองก็คงจะอ่านแบบตลกตลกอะไรเงี้ย happy ending ไม่อยากอ่านแบบจบไม่ดีอะไรเงี้ย
เอานี่ก็ happy ending นี่ถึงแม้จะแบบ
happy ending start again
ลืม นับหนึ่งกันตลอดไปก็น่ารักดีนะ
<laughs> ใช่
ก็เป็นคอนเซปต์ใช้คอนเซปต์เรื่องคนเป็นอัลไซเมอร์ได้โรแมนติกอ่ะเพราะว่างั้นดีกว่าเพราะว่าไอ้ที่เขาเคยเจอมามันจะไม่ได้แบบเป็นแนวโรแมนติก
ใช่ อืม จริงจริงอัลไซเมอร์เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเป็นห่วง
เออแล้วก็พี่เขาก็มีเนาะ pharmacist ก็แทรกยาอะไรอย่างงี้
ทำมาสิ เออ
<laughs> เออแบบดีดีดี
ใช้ความรู้
ได้ความรู้ เฮ้ยก็โอเคนะมาเอางี้ดีกว่าให้พิงค์แบบ
<laughs>
spoil สั้นๆว่าคนที่สนใจ fiction นิยายประเภทไหนนะจะแบบมาตามตามเล่มนี้
อ่ะสำหรับหนึ่งนับวันนิรันดรนะคะของคุณกิติศักดิ์คงคาค่ะหนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะคะเล่มนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเป็นวรรณกรรมทั่วไปนะคะถ้าคุณผู้ฟังหาหนังสือที่เป็นวรรณกรรมนะคะเป็นเรื่องเล่าหรือว่านิยายที่แปลกใหม่ละกันเพราะว่าพิงรู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับพิงแล้วถ้ามันเป็นวรรณกรรมที่อ่านเนอะมันไม่ใช่หนังแล้วทีนี้ถ้าเราอ่านแล้วแบบอยากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วแบบอยากจะผิดบรรยากาศอยากจะผิดแบบอยากจะมีสติในการอ่านในทุกๆหน้าก็ลองอ่านดูค่ะเล่มนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีการแทรกความรู้ด้านฟิสิกส์แบบเป็นคำนิยามของคำว่าเวลาฟิสิกส์กาลเวลานะคะลงไปในบทสนทนาที่เราน่าจะอ่านแล้วเพลิดเพลินค่ะแล้วก็เออได้แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะความเพลิดเพลินนอกจาก ฟิสิกส์กาลเวลาเนี่ยก็ยังจะมีแบบความเพลิดเพลินจากการผูกเรื่องที่มันแบบไม่เหมือนกับหนังสือนิยายเล่มอื่นๆนะคะอาจจะแบบหาหาอ่านยากละกันแหละประมาณนี้นะคะเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่สนุกอีกเล่มหนึ่งค่ะก็คือเป็นการผูกไว้อย่างแยบยลแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนนั่งดูหนังไปด้วยกับมันหรือลุ้นไปกับตัวละครด้วยทุกตัวนะคะก็ลองหาอ่านกันดูค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าทั่วไปมันจะมีในร้านหนังสือไหมนะคะแต่ว่าอันนี้พิงซื้อที่บุ๊กโมบี้ที่หอศิลป์ค่ะ
เขาเช็คแล้วในเมปก็มีขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าซื้อได้นะคะ
อุ้ย ได้นะคะ
<laughs> เฮ้ยน่าจะมีหมดทุกอันของพี่กิตติศักดิ์คงคาเลยเห็นมันมีเล่มอื่นในเมปด้วยพิงค์มีหลายอันเลยแฮะ อุ้ยนี่น่าสนใจจังมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำ
อืม ใช่เขาอะรู้สึกว่าชื่อเขาอะน่าอ่านทุกเล่มเลยเล่มที่เคยได้เล่มที่เคยได้รางวัลก็มีนะคะแบบเกียร์สีขาวกับก้าวสีขุ่นเหมือนเคยได้ยินเลยอะไรประมาณนั้น
อืมก็ไปตามตามได้เนาะก็ถ้าสมมติว่าหาตามร้านหนังสือไม่เจอก็มาตามเว็บมีแน่นอนมีแทบหลายทุกอันของนามปากกานี้เนาะของอันนี้ไม่รู้
อืม
เพราะว่าเห็นที่พิงค์บอกตอนแรกมันจะมีหลายอันใช่ไหมเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ใช่
เออแต่ว่าอันเนี้ยมีที่แน่ๆในเว็บอะชื่อเนี่ยของพี่เขาเลยกิตติศักดิ์คงคา
ใช่ค่ะ
เล่มอื่นต้องลองหาเพิ่มเติม
อืมก็เออ ลองตามดูนะคะไปตามดูจากหนังก่อนก็ได้ละครช่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> โอเคโอเคเนาะวันนี้ก็ จบแค่นี้ละกันนะคะเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนยังไงขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวพิงค์กับ จอจอจุ๊บแจงขอลาไปก่อนนะคะไปทำอะไรดีเดี๋ยวไปดู
<laughs>
จี เอ็ม เอ็ม ละกันนะ
ไปดู
<laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ